สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับวันที่ 30 31 นะครับเดือน5 พ.ศ. 2568 นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ ก็มาดูผลออกวันที่ 30 กันก่อนนะครับ ลาวสามัคคี สามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าสลับกันอีกแล้วเนาะนะครับสำหรับแนวทาง นะครับ สามัคคีนะครับผลออก 38863 นะครับ กับ38863เนี่ยมันเอาของ VIP มาออก นะครับ ก็ถือว่าแนวทางของผมนะครับ เด่นวิ่งรูดชุดบินหลุดหมดเลยนะครับ ก็หลุดต่อเนื่องมา 2 วันแล้วเนาะนะครับสำหรับสามัคคี ส่วน VIP นะครับสามัคคี VIP ออก 53215 นะครับ2อยู่ด้านนี้นะครับ2กับ5จะมาออกด้านนี้ สลับกัน แต่ถ้าว่าใครเล่นแนวทางนะครับแนวทาง ถึงว่าเลขเด่นก็ไม่เข้าเนาะนะครับเลขเด่นมาด้วยกันผมก็ได้แค่5กับ2มาแล้ว3ไปขั้น ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ ส่วน สามัคคี VIP นะครับสลับกันนะครับออกสลับกันเลขเด่น ครับต่อที่ ลาว VIP ผลออก 80268 80268 ก็ถือว่าเข้าเต็มๆเนาะสำหรับ VIP นะครับ จุดบินก็เข้าที่ 8668 วิ่งรูดเข้าตัวนี้นะครับเข้าที่ 8 ส่วนตัวเจาะ ผมเน้นให้ที่ 87 ไม่เข้านะครับมาเข้าที่ 8668 สำหรับ VIP นะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับวันที่ 31แนวทางในหลุดผมก็ต้องกราบขอโทษเข้าไปสมาชิก FC ด้วยนะครับเพราะว่าแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะนะครับ แต่ก็มันหลุดบ่อยๆนะครับผมก็ต้องงดบ่อยนะครับพอปล่อยไปก็เสียตังค์กันนะครับ พองดปล่อยก็ต้องรอปรับสูตรเสร็จเดี๋ยวผมก็ลงให้ใหม่นะครับ แต่พอมาดูกันอีกวันนะครับว่ามันจะเดินต่อหรือเปล่านะครับเสาร์อาทิตย์นี้มันชอบหลบด้วยเนาะเพราะคนเล่นเยอะ เรามาดูวันที่31เดือน5พ.ศ. 2568กับแนวทางนะครับก็ เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9ก็คัดให้เหลืออยู่แค่2ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูวันที่31เดือน5พ.ศ. 2568นะครับกับแนวทางลาวสามัคคี ลาวสามัคคีนะครับวันนี้ชุดวิน ผมให้ที่45ครับ901เลขเด่นผมให้ที่4กับ5เน้นที่เลข5นะครับ จับไปที่59 50 51 3ตัวผมจับไปที่159แล้วก็359กับ3ตัว2ชุดนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นในที่159นะครับฉะนั้นตัวที่ผมจับก็คือ59เลขเด่นเน้นในที่เลข5คือชุดวินนะครับแต่ต้องการเพิ่มเติมจับในชุดวินเลยนะครับแต่ถ้าว่าท่านจะจับ ทั้งหมดนะครับยึดเลขเด่นเป็นหลักก็ อย่าลืมเลข4นะครับจะเป็น49 40แล้วก็41นะครับ กับต่อที่ สามัคคี VIP นะครับชุดวิน49783 เลข4กับ9นะครับเลขเด่น ผมเน้นได้ที่เลข4มันจะเข้าไหมเลข4เลข4มันมีอยู่2แนวทางนะครับมันชนกันที่เลข4ก็ระวังเบิ้ล44ด้วยนะครับ จับไปที่47 48แล้วก็43ก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ49นะครับส่วน3ตัว5 4 7 6 4 7เสาร์อาทิตย์นะครับก็พากันเบาๆกันเนาะนะครับแนวทาง แต่ช่วงนี้แนวทางผมหลุดบ่อยด้วยนะครับสำหรับสามัคคีกับสามัคคี VIP นะครับ ก็ให้เบาๆกันนะครับสำหรับแนวทาง ตัวที่ผมเน้นให้ที่47 3ตัวตัวนี้เลยนะครับ5 4 7 6 4 7 หรือ9 4 7 ก็ได้เนาะตัวนี้ จะ6 4 7 หรือ9 4 7กับต่อที่ ลาว VIP ชุดวินผมให้ที่ 2 4 1 3 9วันนี้ก็เข้าเนาะสำหรับ AP เข้าที่68นะครับวันนี้มาลุ้นต่อนะครับ ได้2กับ4วันนี้ทำไมแนวทางติดเลข4เยอะจัง ก็เน้นในที่เลข4เหมือนกันนะครับจะเป็น41 43 49 3ตัวผมจับไปที่6 4 1ก็9 4 1 VIP นะครับ ตัวที่น่าลุ้นที่สุดก็คือ ชุดนี้เนาะ9 4 1 ตัวที่เน้นได้ก็คือ 41 นะครับ3ตัว 941กับการที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 31 เดือน 5 พ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ